สวัสดีครับ เคเราปลายยนต์ครับผมวันนี้เนี่ยอยากมานำเสนอเป็นตัว แฟนมอเตอร์นะครับของตัวคอนเดนเซอร์ซึ่งเป็นตัวมอเตอร์ ตรงแผงพัดลมหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่เราเนี่ยมีการคัดเลือกเข้ามาจำหน่ายที่ร้านด้วยคุณภาพแล้วก็มาตรฐานของ OEM นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นงานของไต้หวันนะครับ Made in ไต้หวัน ในชุดเนี่ยก็จะมีแถมน็อตล็อกมาให้นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตานะครับ ของตัวมอเตอร์ แล้วก็นี่ปลั๊กนะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็ใช้กับตัว NISSAN MARCH ALMIRA นะครับ เครื่อง 1,200 ปี 2012 ขึ้นไปนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้ หากใครที่สนใจตัวมอเตอร์พัดลมนะครับ หรือว่าตัว Blower Air ทางเราเนี่ยก็มีจัดจำหน่ายหลากหลายรุ่นมากๆ ทั้งทางฝั่งด้านญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม สวัสดีครับ